นอกจากเรื่องอาหารแล้วอีกด้านหนึ่งเชื้อไวรัสซิก้าก็เป็นที่กังวลด้านสาธารณสุขในไทยเช่นกันนะคะหลังจากที่สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเฝ้าระวังหญิงตั้งครรภ์ในเขตอำเภอสร้างคอมหลังจากที่พบว่ามีเชื้อไวรัสซิก้า2คนจากทั้งหมด15คนค่ะอีกด้านหนึ่งอาสาสมัครประจำหมู่บ้านในพื้นที่รอยต่อก็พบการระบาดและจะออกรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับเชื้อไวรัสชนิดนี้ค่ะ ชาวตำบลสร้างนางขาวอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายเฝ้าระวังเชื้อไวรัสซิก้าที่มียุงลายเป็นพาหะโดยการคว่ำภาชนะจัดเก็บน้ำพร้อมปิดฝาให้มิดชิดเพื่อไม่ให้ลูกน้ำยุงลายมาฟักตัว ตำบลสร้างนางขาวเป็นพื้นที่ที่ประกาศให้เฝ้าระวังเชื้อไวรัสชนิดนี้ห้ามประชาชนเดินทางไปยังอำเภอสร้างคอมในจังหวัดอุดรธานีหลังจากพบการระบาดในพื้นที่ ส่วนในวันพรุ่งนี้อาสาสมัครหมู่บ้านหรืออสม.ทั้ง8หมู่บ้านในตำบลสร้างนางขาวก็จะออกรณรงค์พร้อมกับทำความสะอาดภาชนะเก็บน้ำรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจเกี่ยวกับเชื้อไวรัสซิก้า นายแพทย์สมิทธประสานการสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีชี้แจงกรณีพบผู้ป่วยด้วยไวรัสซิก้าว่ามีแรงงานชายชาวตำบลเชียงดาเดินทางไปทำงานที่ไต้หวันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ทางการไต้หวันตรวจพบว่ามีไข้จนพบเชื้อไวรัสซิก้าแต่ว่าอาการไม่รุนแรงและขณะนี้หายเป็นปกติแล้วนะคะซึ่งแรงงานคนดังกล่าวก็ยังคงทำงานอยู่ที่ไต้หวัน หลังจากได้รับรายงานก็ส่งหน่วยเคลื่อนที่เร็วลงพื้นที่พร้อมตรวจคัดกรองญาติผู้ใกล้ชิดและหญิงตั้งครรภ์ในตำบลรวม15คนเบื้องต้นพบหญิงตั้งครรภ์มีเชื้อ2คนขณะนี้อยู่ระหว่างเฝ้าระวังเชื้อต่อเนื่อง28วันและยังไม่พบผู้มีเชื้อเพิ่มค่ะ